เฮ้ย นี่มึงเหรอมาเด็ดผลไม้ร้านกูทุกวันเลยนะ
เฮ้ย คุณเป็นไรปะเนี่ย
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับมันติดคอเองครับ
เฮ้ย คุณ โอเคไหม คุณโอเคไหม คุณ ใครก็ได้โทรเรียกโรงพยาบาลให้หน่อยค่ะคนเป็นลมค่ะ คุณ
คนไข้เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงค่ะทำให้มีภาวะสมองเสื่อมชั่วคราว ยังไงญาติก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ใช่ญาติเขาค่ะคุณหมอเข้าใจผิดแล้วค่ะ คุณ บอกหมอไปสิฉันไม่ใช่ญาติคุณ ญาติคุณอยู่ไหนก็บอกหมอเขาไปสิ
ญาติ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะคะ
คุณ เร็วๆหน่อยได้ไหมนี่ฉันมีธุระต้องไปทำต่อนะ เอางี้นะ เอาเงินนี้ไปนะขึ้นรถกลับบ้านไปหาญาติคุณโอเค ฉันต้องกลับแล้ว
อย่าทิ้งผมนะ ผมขอไปด้วย
นี่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันไม่ได้เป็นคนร่ำรวยหรอกนายดูสภาพสิ ฉันไม่มีข้าวให้นายกินทุกมื้อหรอก ตัวฉันเองลำพังยังเอาตัวไม่รอดเลยจะไปเลี้ยงคนอื่นได้ไงหรอก เอา นาย
หิวอ่ะ
ฉันไม่มีอะไรให้นายกินหรอกนะ อ่ะคนละครึ่ง นี่ ลูกชิ้นเริ่มสาบาน
เฮ้ยเอาคนน้ำกูขึ้นมาด้วย
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ นี่พวกคุณจะทำอะไรเขาอ่ะ
เฮ้ยเธอสั่งสอนแม่งนะ
อย่านะเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บปล่อยแล้วเว้ย
เป็นไงล่ะอยากรังแกคนไม่มีทางสู้ก่อนดีนะ
โอ้โหคุณดูดิตอนเนี้ยใครรังแกใครกันแน่โอ้ย เฮ้ย น้ำก็
น้ำเนี้ยขายได้นะเอาอะไรเป็นเงินไง
โอ้ยไอ้นี่มันสติไม่ดีนี่หว่าเสียเวลาแม่ง
เฮ้ย คุณ เป็นไงบ้างเจ็บไหม คุณ
นี่ครับท่านประธาน
คุณเป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนไหม
นี่ผมเป็น
คุณโอเคไหม
ไม่ได้เป็นไรครับ
นี่นาย พอดีวันนี้ฉันสัมภาษณ์งานผ่านก็เลยซื้อของที่นั่นมาฝากนายด้วย
นี่มันแบรนด์บริษัทฉันนี่
แต่ว่าพรุ่งนี้ ฉันต้องไปสัมภาษณ์อีกวันหนึ่งนะ เห็นเขาบอกว่าต้องไปสัมภาษณ์กับท่านประธานใหญ่อะไรประมาณเนี้ย แต่นายไม่ต้องห่วงเลยนะ ถ้าฉันได้งานเนี้ยรับรองว่าเราสบายขึ้นแน่ๆเลย
ท่านประธาน ในที่สุดผมก็หาท่านจนเจออะ
รู้ไหมครับว่าผมเป็นห่วงท่านมากเลย
โอ้ยพอได้แล้ว แล้วนี่บริษัทเป็นยังไงบ้าง
ทุกอย่างปกติดีครับแต่พรุ่งนี้จะมีการสัมภาษณ์ผู้ช่วยส่วนตัวของท่านนะครับซึ่งมีหลายคนเลยครับผ่านการคัดเลือกรอบแรกมา แล้วก็ต้องเข้ามาสอบสัมภาษณ์กับท่าน แต่ว่าผมเป็นห่วงท่านจริงๆนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนั่งรอสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วรอเรียกชื่อนะครับ
ได้ค่ะ
คนต่อไปคุณแอร์ครับ
อ๋อค่ะ
นี่เธอ ใส่กระโปรงอะไรของเธอมาเนี่ยทำไมสกปรกอย่างเงี้ย มาสัมภาษณ์กับท่านประธานอะช่วยแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่รู้จักมารยาทแล้วยังมีหน้าจะมาสัมภาษณ์อีกนะ
อุ้ยเปื้อนแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นาย